พระครูนนทกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดอ่วมอ่องประชานฤมิตรและเจ้าคณะอำเภอไทรน้อยตำบลหนองเพลางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเจาะกระปุกหมูที่สะสมปัจจัยมาเป็นเวลานานนำเงินออกมาช่วยญาติโยมในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยที่พระครูนนทกิจโกศลกล่าวว่าปัจจัยดังกล่าวตั้งใจจะสะสมเอาไว้นับได้เป็นจำนวนเงิน 59,000 บาทจะนำไปมุทิตาสักการะพระที่ได้เลื่อนเป็นพระยศแต่หลังจากเกิดโรคโควิด -19 จึงได้นำเงินดังกล่าวออกมาซื้อสิ่งของที่จำเป็นเพื่อช่วยเหลือญาติโยมซื้อกระชายมาทำน้ำสมุนไพรให้ชาวบ้านได้ดื่มและช่วยเหลือชาวสวนที่ปลูกผักและไม่มีคนรับซื้อนำผักไปให้กับวัดที่ทำอาหารส่งให้กับโรงพยาบาลสนาม ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเก็บสะสมใหม่ไปเรื่อยๆเพื่อนำปัจจัยไปช่วยเหลือญาติโยมที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไป
คือตั้งใจไว้ว่า จะเวลาพระ ที่ได้รับแต่งตั้งได้เลื่อน เป็นพัดยศเราก็จะนำปัจจัยตรงนี้ สะสมเอาไว้เพื่อที่จะไปมุทิตาสักการะพระผู้ที่ได้รับแต่งตั้งหรือเลื่อนเหล่านั้น แต่พอมาเกิดวิกฤตโควิดอย่างเงี้ย ในปัจจัยในบัญชีก็เบิกมาหมดส่วนตัวก็จะหมดก็เลยคิดว่าเราจะต้องไปช่วยชาวบ้าน นะ ตามสวนซึ่งเราก็จะซื้อผักไปแล้วก็จะทำน้ำกระชายแจกชาวบ้านที่ป่วยโควิดบ้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างให้เขาได้ดื่มเพื่อลด ความ เป็นเชื้อโควิดที่มันจะรุนแรงเราก็เลยทำตรงนี้พอปัจจัยเริ่มหมดก็คิดอยู่2 วันว่าจะเอายังไงนึกขึ้นไปนึกไปนึกมาว่าเรามีปัจจัยที่เก็บไว้ตรงนี้ที่ใส่ไว้ในกระปุกใบนี้เนี่ย ว่า พอถึง ฤดูแล้วเราก็จะแคะแล้วไปมุทิตาพระตั้งใจไว้อย่างนั้นแต่ตอนนี้วิกฤตมันมามากกว่าที่เราจะไปมุทิตาแล้วไอ้เรื่องตรงนั้นว่าไว้ก่อนเราช่วยชาวบ้านก่อนก็เลยตัดสินใจเจาะ เพื่อเอาปัจจัยออก เจาะเพื่อเอาปัจจัยออกก็ได้มาประมาณ 59,000 สะสมไว้หลายเดือน นะก็ปัจจัยเนี่ยที่ได้มาก็เกิดจากเวลาเราไปกิจนิมนต์ตามวัดตามวาตามบ้านโยม ส่วนหนึ่งเราก็จะหักจากซองนั้นนะมาใส่ในกระปุกนี้คือ ไปวัดเนี่ยบางที่เขาถวาย 2,000 แล้วก็เก็บไว้ 1,000 อีก 1,000 ก็จะไปซื้อของเข้าวัดหรือว่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆและค่าน้ำมันค่าคนขับรถก็จะใช้จ่ายตรงนี้ส่วนที่เหลือส่วนหนึ่งก็มาเก็บใส่กระปุกไว้ พอถึงวิกฤตอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจ เจาะ กระปุกนี่ซะ เพื่อจะเอาปัจจัยเนี่ยเดี๋ยวเตรียมไว้ไปซื้อผักซื้อของที่จะมาใช้ในการจัด ใช้ในการซื้อกระชาย ซื้อผักไปช่วยโรงพยาบาลสนามนะแล้วก็ซื้อน้ำผึ้งตอนนี้น้ำผึ้งก็เริ่มจะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อ แล้วก็จะมีเรื่องขวดบรรจุภาชนะบรรจุก็ต้องซื้อทุกอย่าง นะตอนนี้ก็มีญาติโยมมาเอาน้ำกระชายกันเป็นจำนวนมากแต่ก็ยินดีนะยินดีที่จะทำให้ญาติโยมได้ดื่มกันเพราะว่าช่วง ที่เราจะรอวัคซีนก็ดีหรือรอยาที่จะมารักษาเนี่ยมันยังไม่มีเราก็ได้น้ำสมุนไพรไทยเนี่ย ช่วยลดความรุนแรงหรือไม่อาจจะหายเลย ก็มีหลายเคสที่ว่าหายไม่ต้องไปโรงพยาบาลสนามไม่ต้องเอารถแอมบูเลนซ์มารับไป ตามสถานที่พักคอยไม่ต้องเลยก็หายได้ ก็เป็นโชคดีของผู้ป่วยนะแล้วก็ถ้าเราทำตรงนี้ได้ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระพยาบาลหมอซึ่งตอนนี้พยาบาลหมอนี่ต้องยอมรับว่าทำงานหนักจริงๆ เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เราก็มีส่วนช่วยได้ก็ช่วย ถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ยเราปล่อยต่างคนต่างทำปัญหามันก็จะลุกลามกันมากขึ้นแต่ถ้าเราร่วมมือกันตรงนี้ช่วยตรงนี้ตรงนี้ช่วยตรงนี้ตรงนี้ช่วยตรงนี้ เดี๋ยวปัญหาเหล่านี้มันก็จะคลี่คลายวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ในไม่ช้ามันก็จะทุเลาเบาบางลง